การจะมีบ้านสักหลังหนึ่งต้องใช้เงินก้อน เราเลยรู้สึกว่าการใช้เงินก้อนเนี่ยมันยากไปหรือเปล่า
เฮ้ย
เออ
คุณวันนี้คู่หูคู่ซี้มีคำตอบให้คุณ
จริงเหรอ ใครอยากได้ทริคดีๆนะครับ ต้องดูให้จบ อี พี เท่านั้นครับ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการคู่หูคู่ซี้กูรูเรื่องบ้านครับผมแล้ววันนี้ฮะอยู่กับผมปอนแล้วก็พี่เบนซ์คนดีคนเดิมครับผม
อ่ามาเป็นคู่เลย
นี่นะฮะ
อ่าต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเทปนี้ครับ
ยังไง ทำไมฮะ
เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยทำธุรกิจมาเนาะเราสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้
เออ นี่
นอกจากรถที่มีแล้ว
เออ
เราอยากมีจะมีบ้านสักหลังหนึ่ง
โอ้โห
ทีนี้เนี่ยทุกคนครับการจะมีบ้านสักหลังหนึ่งต้องใช้เงินก้อน
อืม
ทีนี้เราเลยรู้สึกว่าการใช้เงินก้อนเนี่ยมันยากไปหรือเปล่า
เฮ้ย
เออ
คุณวันนี้คู่หูคู่ซี้มีคำตอบให้คุณ
จริงเหรอ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าบริษัทรับสร้างบ้าน Trendy Home นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่อยู่ในเครือของ Landy Home
อ่า
ศูนย์รับสร้างบ้านที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า สามสิบ ปี และเป็นศูนย์รับสร้างบ้านอันดับหนึ่งด้วย
อืม
และรู้ป่ะผลงานการก่อสร้างของเขาอะกี่หลังแล้ว
กี่หลังฮะ
หกพัน กว่าหลังครับ
เฮ้ยจริงป่ะ
มาหาเรานี่คือครบจบในที่เดียว one stop service ครับที่สำคัญคือเรามีบริการกู้สินเชื่อกับธนาคารพาณิชย์ชั้นนำอีกด้วยฮะ
ครับ อ๋อ
เป็นไง
หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนก็ได้
ไม่ต้อง
เราผ่อนก็ได้
ถูก
รวมถึงวันนี้เนี่ยเรามีขั้นตอนและทริคดีๆสำหรับคนที่อยากกู้สร้างบ้านครับทุกคนครับเราต้องเตรียมตัวยังไงเราถึงจะได้บ้านที่แบบตอบโจทย์นะเหมือนข้างหลังของเราตรงนี้ครับพร้อมกับการผ่อนชำระที่สบายกระเป๋าแน่นอนว่าวันนี้ใครอยากได้ทริคดีๆนะครับต้องดูให้จบ
อืม อืม โอ้โห
อี พี เท่านั้นครับ
อ่าเอาอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมใครที่ดูอยู่ดูให้จบแต่ว่าตอนนี้รู้เปล่าเราอยู่ที่ไหน
ครับ ที่ไหนฮะ
เราอยู่กันที่บ้าน Grand Royal ศูนย์สอง ครับ
นี่เลย
ซึ่งแบบบ้านเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นสไตล์แบบโมเดิร์นคลาสสิกคุณฮะเราจะได้กลิ่นอายดีไซน์ความเป็นยุโรปเข้ามาด้วย
อ่า เออจริง
ตัวบ้านเนี่ยมีความเป็นสีขาว
ครับ
ตัดกับประตูที่สีอะไรฮะ
สีดำฮะ
ถูกต้องครับเป็นความหรูหราแบบร่วมสมัยที่ลงตัวมากๆอืม
<laughs> ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าบ้านเนี่ย คุณพาผมเข้าข้างในบ้านได้ไหม
ผมชอบ
คุณชอบอาบแดดเหรอ
ถูกต้องชอบอาบแดด
คุณอาบไปคนเดียวแล้วกันนะผมเข้าไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเราไปด้วยฮะคุณผู้ชมครับตามตามเข้าไปในบ้านดีกว่าครับไปฮะ
<laughs> ไปเข้าบ้านดีกว่าฮะ
โอ้โห
โอ้โหสวยจริงนะ
จริงโมเดิร์นคลาสสิกไงคุณ
ดูดิ
นี่ไงล่ะเป็นไงโมเดิร์นคลาสสิกไหมโอ้โหนี่คือข้างนอกว่าสวยแล้วนะ
โห เป็นไง อ่า
เข้ามาข้างในนี่คือสุดๆฮะคุณเบนซ์คุณจะเห็นได้ว่าข้างล่างเนี่ยเขาจัดเป็นโซนได้อย่างลงตัวมากๆทางนี้ก่อนเลยนี่ผมจะบอกว่าบ้าน
อ่ะ
Grand Royal เนี่ยเขามีการจัดพื้นที่ใช้สอยได้อย่างลงตัวมากๆ
เออจริงนะ
คุณจะเห็นว่าแบบเฮ้ยมันดูไม่อึดอัดมันดูโปร่งโล่งสบายใช่ไหม
อ่า
ห้องทุกห้องนี่คือเชื่อมถึงกันหมดเลยนะ
อ่าเอางี้ผมถามแทนคุณผู้ชมแล้วกันว่า
อ่า ยังไง
บ้านของ Trendy Home เนี่ยอยากรู้เลยว่ามีความพิเศษมากกว่าที่อื่นยังไงบ้าง
ทำไมครับ จะบอกให้ว่าบ้านของ Trendy Home เนี่ยเขาพิเศษกว่าที่อื่นนะครับด้วยนวัตกรรมการก่อสร้างเสาคานสำเร็จ
ครับ
Nova System คุณคิดค้นและพัฒนามาจากเทคโนโลยีการก่อสร้างของประเทศญี่ปุ่นแข็งแรงทนทานสวยงามเพราะหล่อแนวนอนมาจากโรงงาน
อืม
ทำให้โครงสร้างเนี่ยมีความสมบูรณ์จากการกระจายตัวของมวลรวม ไม่ว่าจะเป็นหินทรายปูนซีเมนต์ที่สม่ำเสมอตลอดชิ้นงาน
อืม
แล้วที่สำคัญนะครับพี่เบนซ์ช่วยย่นระยะเวลาการก่อสร้างให้บ้านเสร็จไวพร้อมอยู่ด้วยนะครับ แตกต่างจากการก่อสร้างทั่วไปที่ใช้ระบบหล่อในที่เห็นไหม
อุ้ย
เป็นไง
เอางี้ผมถามแทนผู้ชมอีกรอบหนึ่ง
ทำไมฮะ
ผมอยากรู้ว่าระบบโครงสร้าง Nova System เนี่ยดีกว่าระบบหล่อในที่ยังไงคุณอธิบายหน่อย
เออ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่าระบบหล่อในที่เนี่ยเขาจะใช้วิธีหล่อเสาและคานในแนวตั้ง
อืม
โดยใช้ไม้แบบต้องมาหล่อแนวตั้งหน้างานแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเจอฝนฟ้าอากาศไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้เกิดโพรงอากาศด้านในทำให้เสาคานเนี่ยไม่แข็งแรงได้ใช้เวลาในการก่อสร้างนานกว่าอีกด้วยคุณ
ครับ อ๋อ ผมเข้าใจละ
ใช่
ทีนี้ผมต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับระบบของ
อืม
ซี พี Design เนี่ย
โอ้โห
อันนี้เป็นสิ่งที่สาวๆต้องกรี๊ดแน่นอน
ทำไมฮะ
นี่ไงเป็นระบบบ้านปลอดแมลงสาบคุณ
อุ้ย นี่เป็นสิ่งสำคัญนะ
ใช่ สำคัญเลย
ถ้าเกิดว่าบ้านมีแมลงสาบนี่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยผมไม่ชอบเลยอ่ะทีนี้ต้องบอกว่าเราใช้นวัตกรรม
ไม่ได้
ซี พี Design ครับที่ไม่เคยมีปัญหาลูกบ้านเนี่ยมาร้องเรียนเรื่องแมลงสาบเลยครับต้องบอกว่าเขาใช้วิธีการออกแบบเนี่ยการจัดการระบบสุขาภิบาลนะครับตัดวงจรแมลงสาบไม่ให้อยู่อาศัยในบ้านได้โดยที่เขาไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยฮะ
เออ อ่า โอ้โหนอกจากจะสะอาดแล้วก็แบบปลอดภัยด้วยนะปลอดสารเคมีด้วย
นี่เป็นไง ครับ ใช่คุณปอน
ทำไมฮะ
คุณลองหายใจเข้าดู เฮ้ยผมว่าสดชื่นคุณเวอร์นะเฮ้ยวันนี้คุณเล่นใหญ่นะ
เอาไม่ ไม่เล่นใหญ่สิเพราะว่าเราหายใจสะดวกมากๆเลยอะทำไมคุณจะบอกว่าอะไรทำไมฮะ
เออจริงๆผมอยากรู้ว่าที่เราหายใจสะดวกนี่เป็นเพราะอะไร
คือจะบอกว่าอีกหนึ่งนวัตกรรมที่กำลังเป็นที่ต้องการของคนในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
นั่นก็คือ Cap Plus ครับ
อุ้ยเหมือนเหมือนเคยได้ยิน
Cap Plus เนี่ยเป็นระบบเติมอากาศบริสุทธิ์เวลาเราอยู่ภายในห้องกันหลายๆคนใช่ป่ะเราก็จะต้องหายใจเข้าหายใจออกแล้วจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกมาพร้อมกับลมหายใจ
อืม
ทีนี้ถ้าค่าพวกนี้มันเกินกว่า เก้าร้อย พี พี เอ็ม เนี่ยมันก็เริ่มที่จะเป็นอันตรายแล้ว
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย Cap Plus เนี่ยจะช่วยนำออกซิเจนอากาศสดชื่นจากภายนอกเข้ามาในบ้านระบบกรองอากาศบริสุทธิ์สามชั้นโดยกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมดูดซับสารเคมีสังเคราะห์สารก่อโรคภูมิแพ้ที่ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจทำให้อากาศภายในบ้านเนี่ยสดใหม่อยู่ตลอดโอ้โหนี่เป็นไงคุณซึ่งแตกต่างจากการเปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศหมุนเวียนนะมันต่างกัน
อ๋อแสดงว่าถ้าเราได้รับอากาศดีๆแบบนี้ทุกวันเนี่ย
โอ้โหเป็นไง
ก็ทำให้เราสดชื่นเนาะนอนหลับสบายตื่นมาสดชื่นบ้านไม่มีกลิ่นอับลดอาการภูมิแพ้แถมบ้านไหนที่มีลูกน้อย
อืม เต็มอิ่ม ถูก ทำไมฮะ
ก็คือมีลูกๆเนี่ยน่าจะดีเลยเพราะว่าการหลับสนิทของลูกๆตลอดคืนเนี่ยต้องบอกว่าทำให้สมองพัฒนาขึ้นได้ไวด้วย
อ่า โอ้โห
โตมาจะฉลาดแบบคุณไง
นี่มันก็อยู่แล้ว
คุณอยู่ในบ้านแคปพันหรือเปล่าล่ะ
อะไรนะอ๋อมันแน่นอนดิเชื่อป่ะคุณผู้ชมที่ดู
ครับ
อี พี นี้จบเนี่ย
อืม
เขาจะใช้เปลี่ยนไปใช้ระบบแคปพัดกันหมด
ใช่
แต่ถ้าจะให้ดีนะแหมติดต่อ Trendy Home ดีกว่าอ่า
อ่า เพราะเขาคือศูนย์รับสร้างบ้านอันดับหนึ่งในเครือแลนดี้โฮม
ถูกต้อง
ที่สร้างบ้านมาแล้ว หกพัน หลังประสบการณ์
โอ้โห
สามสิบ ปี ผมย้ำให้คุณเลย
นี่ นี่ผมไม่ชอบความละเอียดของคุณจริงๆครับผมแค่นวัตกรรมบ้านของ
นี่เป็นไง ย้ำให้ ย้ำให้คุณผู้ชมฟังด้วยนะครับ
Trendy Home ก็กินขาดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพามาดูอีกโซนนี่ตรงนี้ครับโซนรับประทานอาหารเป็นไง
ครับ เออ
เป็นไง
ผมชอบนะระหว่างโซนห้องนั่งเล่นคุณผู้ชมเดินมาจนถึงโซนห้องรับประทานอาหารเนี่ย
อ่ะ
เดินเชื่อมได้เลยไม่ต้องเปิดประตูด้วยไม่ต้องมีผนังอะไรด้วยฮะ
ถูกต้องนะฮะอันนี้มันเป็นโซนรับแขกใช่ไหมตรงนี้เป็นโซนรับแขกแต่ห้องข้างในก็เอาไว้รับแขกนี่
ครับ ถูกต้องอันนี้เลย นี่
ทำไมอ่ะ
ผมพาคุณมานี่เลย
ทำไม
ผมบอกเลยว่าแบบบ้านของ Grand Royal ศูนย์สองของ Trendy Home เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัยได้
ครับ เออ โอ้โห
นี่ข้างนอกเป็นห้องรับแขกใช่ไหม
อ่ะ
ทางด้านในเนี่ยเจ้าของบ้านเขาอยากให้ให้เป็นแบบห้องส่วนตัวเพราะว่าเขามีญาติญาติมาหาบ่อยเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นห้องส่วนตัว
อ้าว อืม เฮ้ยแต่ผมแอบเห็นว่าแบบวิวดีมากเลยนะ
ใช่ไหม
วิวสวยมากคุณผู้ชมถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมอย่างนี้
อ่า
ห้องแบบนี้นะ
เดาได้เลย
ยังไง
คุณว่าเป็นอะไร ต้องเป็นแบบแนวแนว
<laughs>
entertain อะไรปะ
ผมอยากทำเป็นห้องปาร์ตี้
เห็นไหม
party room ไปเลยนะฮะคือแบบชวนเพื่อนมา
ไม่ผิด เออ
hang out บ่อยๆอะไรเงี้ยทำเป็นแบบบาร์ย่อมๆได้นะ
อ่า ผมบอกนี่เลยว่าถ้าคุณต้องการเนี่ยทาง
ทำไม
Trendy Home เขาจัดให้ได้คุณอยากจะเปลี่ยนห้องเป็นห้องส่วนตัวเป็นห้อง
เออ จริงป่ะ
entertain อะไรได้หมดเลย
โอ้โหแต่ประเด็นคือตอนนี้ผมเก็บตังค์แป๊บนึงแหมซื้อสดไม่น่าไหวอะดิประเด็น
นี่ คุณมาอยู่ไหนมา
ทำไมอะ
คุณไม่ต้องเก็บตังค์ฮะ
อ้าว
เราไม่ต้องซื้อสดเรากู้ได้
ทำไม กู้ได้ด้วย
ใช่ทาง Trendy Home เนี่ยเขา co กับธนาคารชั้นนำ
อืม
สามารถกู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไม่ต้องซื้อสดคุณผ่อนนะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกต้องครับ
เอางี้ละกันคุณผู้ชมจบรายการนี้ปุ๊บผมไปคุยกับ Trendy Home เลยดีไหม
อ่าดีครับ
ได้ป่ะ อ่า
คุณคุยแต่ว่าก่อนจบรายการนี้ครับ
ทำไม
คุณต้องพาผมไปชั้นสองก่อนคุณจะมาดูแต่ชั้นแรกอะไรล่ะ
ปัดโธพาไปชั้นสอง
ถูกต้อง
ไม่ใช่ปัญหาคุยกับพี่เขาไปแล้วเจ้าของบ้านผมคุยไว้หมดแล้ว
เอาเราคุยแล้วเหรอ อยู่ข้างบนไหม
ทำตัวเหมือนบ้านตัวเองอ่ะคุณผู้ชม
เหรอ
คุณเบนครับแล้วผมจะบอกว่าชั้นสองเนี่ยเห็นมามุมนี้
ครับ โอ้โห
ผมชอบมากๆคุณเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแบบทำงานมาเหนื่อยๆใช่ไหม
อ่า
กลับมาปุ๊บนั่งจิบชาเบาๆแล้วแบบนี่มองวิวไกลๆโอ้โหเป็นไง
โอ้โห
perfect ไหม
สุดสายตาเฮ้ยคุณปอน
ทำไมฮะ
ผมเห็นพี่ท่านหนึ่ง
ปะโถ
คุณนัดมาหรือเปล่าเนี่ย
ปะโถก็อย่างที่ผมบอกคุยไว้เรียบร้อยพี่เจ้าของบ้านครับ
อ้าว
พี่สมใจแมลงภู่หรือว่าพี่ส้มจี๊ดนั่นเองครับ
ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้เนาะอ่า
ครับผมโอ้โหพี่จี๊ดยังไงฮะ คือจะบอกว่าเอางี้ก่อนคำถามแรกเลยฮะ
ครับ
คือผมกับพี่เบนซ์เนี่ยแอบตกใจกับบ้านหลังนี้มาก
ครับ
Grand Royal คือแบบสวยสะดุดตามาก เล่าย้อนกลับไปหน่อยว่าเอ๊ะเราไปเจอ Trendy Home ได้ยังไงอะไรเงี้ย
คือพี่มีที่ดินเปล่าอยู่ใช่ไหม
อ่า
อ่าที่ดินเปล่าอยู่ที่ที่นี่
ครับ
อ่าเสร็จปุ๊บพี่ก็พอพี่มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นหมายถึงว่ามีลูกเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ต้องการบ้านหลังที่ใหญ่ขึ้น
อืม เออ อืม
อ่าทางบริษัทอะ
อืม
เทรนดี้มีโปรโมชั่น
อ่า
ที่ค่อนข้างดีมากๆอ่าโปรโมชั่นแล้วใช่ไหม
นี่ ครับ
รูปแบบบ้านอะค่ะ
อืมอืม
คือมันถูกใจพี่พี่ว้าวพี่ก็ตึ๊ดจองเลย
นี่ไง
เอ
เอ้า
แค่แค่นั้นเลยจริง
า ทีนี้ถามพี่จี้ต่อว่าหลังจากที่คุยกับ Trendy Home เสร็จแล้วตอนที่เราจองซื้อเสร็จแล้วเราเขาให้คำแนะนำกับเรายังไงต่อครับในการแบบกู้ซื้อบ้านครับ
ๆก็คือพี่พี่เซลล์อะค่ะเขาก็แนะนำเลยบอกว่าเราทำธุรกิจ
ครับ
ไม่ต้องเอาเงินสดมาลงนะคะ
อืม
อืม
พี่จี๊ดคือคุณไม่ต้องเอาเงินสดมาลงแล้วพี่
อ๋อ
อืม
ก็ถามแล้วแล้วแล้วพี่ก็เลยบอกว่าแล้วพี่ต้องทำยังไงบ้างคะเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการให้เลยค่ะ
อืม
เขาจัดการให้เราเลย
ใช่ก็คือจัดการให้เลยคือพี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะค่ะจัดการก็คือเขาก็จะส่งทีมแบงก์มาให้อย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่
ครับ
พี่ก็ยื่นเอกสารง่ายๆทั่วไป
า อืม
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรเลย
โอ้โห เอางี้แล้วกันคุณผู้ชม เดี๋ยวผมสรุปให้ง่ายๆ สั้นๆนะครับ คืออย่างนี้การเตรียมกู้บ้านเนี่ย
ครับ
หลักสำคัญเนี่ยมีอยู่สี่ขั้นตอน
อ่ะ
แค่นั้นเลยนะครับ หนึ่งคือต้องดูเรื่องที่ดิน บัตเจต และก็รายได้ของเราก่อน
แน่นอน
นี่ สอง เตรียมเอกสารประกอบการพิจารณาต่างๆ เช่น สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
ครับ
หรือใครที่เป็นพนักงานบริษัทเนี่ย ใช้หนังสือรับรองเงินเดือน และก็สลิปเงินเดือนอย่างน้อย สาม เดือน
อ่า
ส่วนใครที่ประกอบอาชีพอิสระ หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการแบบพี่จี๊ดเนี่ย โอ้โห จะใช้สำเนาบัญชีย้อนหลัง สิบสอง เดือน หรือหลักฐานแสดงฐานะการเงินอื่นๆ ก็ได้เหมือนกัน
อ่า
นี่
ข้อที่สามนะฮะคือส่งเอกสารให้ธนาคารพิจารณาครับเลือกได้มากกว่าหนึ่งธนาคารก็ได้ฮะแล้วก็รอฟังผลการพิจารณาประมาณ
อืม
สามถึงห้า วันทำการครับสี่ครับเมื่อทราบวงเงินกู้แล้วเนี่ยสามารถดำเนินเรื่องการสร้างบ้านกับ Trendy Home ต่อได้เลยทันทีง่ายมากเลยสี่ข้อสั้นๆแค่นี้ครับ
อ่ะทีนี้หลายคนสงสัยพี่จี๊ดว่าแบบ
ครับ
เอ๊ะบางคนทำธุรกิจบางคนทำอาชีพต่างๆอะไรเงี้ยการซื้อเงินสดกับการกู้ซื้อบ้านเนี่ยมันต่างกันยังไงพี่จี๊ดมองตรงนี้ยังไงฮะ
อ่าสำหรับพี่เลยนะคะ
ครับ
พี่ผ่านการซื้อเงินสดผ่านการผ่อน
อืม อืม
มาหมดทุกรูปแบบแล้ว
ครับ
ทีนี้มันเป็นเหมือนกับ ธุรกิจพี่อะค่ะพี่มองว่ามันสามารถเติบโตได้อีกพี่ก็เลยคิดว่าพี่ไม่จำเป็นต้องเอาเงินสด
อืมอืม อืม
ที่จะมา ซื้อ
อืม
ซื้ออย่างเงี้ยค่ะในเมื่อเราก็สามารถกู้ได้
อืม อ่า
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เลยคิดว่าพี่เอาเงินสดเนี่ยค่ะไปต่อยอดธุรกิจของพี่อะซึ่งมันพี่คิดว่ามันมันโอเคกว่าค่ะ
อืม อืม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 
อ่ามันไม่ต้องทำให้มันอาจจะมันอาจจะไม่กระทบธุรกิจเราด้วยถ้าเกิดว่าเราจะขยายหรือเราจะต่ออะไรเงี้ยค่ะซึ่งพี่มองว่าการที่เรามีบ้านและเรามีธุรกิจไปด้วยอ่ะ
ใช่ อืม อืม
คู่กันไปอ่ะพี่คิดว่ามัน มันดีกว่า
ได้คุยกับพี่จี๊ดแล้วแบบอยากมีบ้านสักหลังหนึ่งเลยอ่ะ
อืม
แต่ทีนี้พี่จี๊ดผมขอเนี่ยไปกับพี่เว้นไปพาไปทัวร์พาคุณผู้ชมไปทัวร์บ้านนิดนึงได้ไหมไปทัวร์ห้องต่างๆอะไรเงี้ย
อ่ะ โอเคยินดีมากๆเลยค่ะ
ผมเดินเข้าออกห้องไหนก็ได้เลยนะ
ได้
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณพี่จี๊ดมากนะครับขอบคุณคร
อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ
นี่คุณผู้ชมครับนี่คือห้องนอนของคุณจี๊ด
โอ้โหนี่เราขอพี่จี๊ดเรียบร้อยแล้วนะ
ขอแล้วขอแล้ว
เราขอพี่จี๊ดเรียบร้อยแล้วว่าขออนุญาตแอบเข้ามาในห้องนอนอุ้ยใช้คำว่าแอบด้วย
เออ ไม่ไม่ต้องแอบแล้วเข้ามาเลย
<laughs> ขอมาเรียบร้อย
อ่ะคุณจะเห็นว่าห้องเป็นไงเข้ามาแล้วมีความโปร่งโล่งสบาย
เออจริงๆเพดานก็สูงแล้วเป็นไงพี่เบนซ์ข้างบนขาวสีขาวโอ้โห
เออเนาะ ครับ ใช่ คือการใช้สีของห้องเนี่ยเป็นสีขาวโปร่งบวกกับหน้าต่างสามบานตรงนี้แสงเข้ามา
เออ ครับ โอ้โห นี่แล้วเวลาแบบว่าถ้าเกิดว่าอยากจะนอนแบบอุ้ยเผื่อแบบเรานอนตื่นแบบสายๆนิดนึงแสงแดดมันแยงตา
อ่า ปิด
ม่านได้เลย
เออทุกผู้ชมครับอย่างพื้นตรงนี้ครับนี่ต้องบอกว่าคุณจี๊ดเนี่ยได้คุยกับทาง Trendy Home แล้วทาง Trendy Home บอกว่าสามารถไปเลือกได้เลยเลือกพื้นเนี่ยวัสดุจากบุญถาวร
อ๋อเหรอ นี่แสดงว่า Trendy Home เนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าอยากจะยัดอะไรก็ยัดไม่ใช่
ไม่ใช่
คือให้เจ้าของบ้านเป็นคนเลือกเอง
ใช่ออกแบบบ้านตามใจผู้อยู่
นี่ไง
คุณจี๊ดไปเลือกปั๊บเนี่ยทางทางบุญถาวรเขาก็ให้เลือกเป็นแบบวัสดุให้ดูเลยหน้างานว่าเป็นยังไงแล้วก็ค่อยมาสร้างเป็นสถานที่จริง
ครับ อืม โอ้โหนี่ทั้งพื้นวัสดุทุกอย่างมีความโปร่งโล่งสบายแต่ว่านี่เดินเข้ามานิดนึงเนี่ยคือจริงๆแล้วห้องนอนของคุณจี๊ดเนี่ยไม่ได้มีแค่โซนนี้นะ
นี่ฮะ ใช่ ครับ
มีอีกโซนหนึ่งเป็น walk-in closet นะครับตรงนี้จะเป็น walk-in closet ที่พี่จี๊ดเขาโอ้โหออกแบบมาอย่างสวยนะครับขออนุญาตพี่จี๊ดเรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนิดนึง
ยอด ใช่ อาบน้ำปั๊บเข้าห้องนี้เลย
โอ้โหเป็นห้องแต่งตัวครับแล้วประเด็นก็คือตู้เยอะมากคุณผู้ชมจะเห็นจากข้างในตู้จะเยอะแล้วกระจกอยู่ตรงนี้ส่องหล่อๆฝั่งนี้ก็มีคุณ
อืม อืม
เป็นไงโอ้ผมชอบคือห้องที่มีกระจกเยอะเนี่ยมันจะทำให้แบบแหม
ใช่ สุดยอดเลยฮะ
นะ มันมันเพราะฉะนั้นมันเป็น walk-in closet ที่แบบครบมากๆคุณอ่ะคุณทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะอีกห้องหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นห้องอเนกประสงค์ที่แต่ละคนจะแต่งยังไงก็ได้แต่คุณจี๊ดเนี่ยเขาแต่งเป็นห้องนอนที่สองของเขาเดี๋ยวพาไปดูครับคุณเบนซ์พาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า
ครับ อืม อ๋อ เรียกว่า ไปครับ
มาคือจริงๆแล้วคุณเบนซ์ฮะห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่แบบเจ้าของบ้านแต่ละคนสามารถออกแบบได้เลย แต่อย่างคุณจี๊ดเขาทำให้เป็นห้องนอนเนี่ยอันนี้ก็เป็นเตียงใช่นี่
อ๋อ นี่เลยอ่า แสดงว่าสมมุติว่าถ้าเราจะสร้างบ้านแล้วมีห้องตรงนี้เหลืออยู่เนี่ย
อืม
จะเป็นห้องอื่นก็ได้เช่นห้องอเนกประสงค์ห้องออกกำลังกาย
อ่า ครับหรือบางคนทำเป็นห้องพระก็ได้นะ
ได้หมดเลย ห้องพระ
ใช่ทำเป็นห้องพระได้เลยนะครับ
อ๋อ ห้องหนังสืออ่านหนังสือได้หมดเลย
ได้หมด
อ๋อ
แต่รู้ไหมอะไร
ครับ
เห็นนี่ไหมอะไร
นี่กำแพงฮะ
กำแพง
นี่ทำไมอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถัดจากกำแพงนี้ไปจะเป็นอีกห้องหนึ่งนะ
คล้ายๆนี่เลย
ใช่จะเป็นห้องแบบนี้เลย
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าอยากจะสร้างเป็นอีกห้องหนึ่งเป็นห้องใหญ่ๆกำแพงนี้ไม่ต้องมีก็ได้
อ๋อแสดงว่าตั้งแต่เราเริ่มสร้างเนี่ย
ใช่
เราไม่ต้องสร้างกำแพงนี้
แล้ว
เราก็จะได้ห้องกว้างอีกห้องหนึ่ง
คุยกับ Trendy Home ได้เลยครับ
ได้เลยเหรอ
ได้เลย
คือออกแบบตามใจเราได้เลย
ก็ได้หมดอยากจะได้อะไรก็บอกเขาแต่ทีนี้พี่จี๊ดเขาทำเป็นห้องสองห้องแยก
อ่า อ่า ครับ
อ่ามันก็ใช้งานได้ต่างกัน
ก็คือ เป็นห้องนอนที่สองกับเป็นห้องนอนที่สามอ่า
อืม ถูก สำหรับคนที่มีแบบญาติมาหาเยอะๆหรือว่าเพื่อนมาหาบ่อยๆก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เต็มที่
ครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ
โอ้โหเป็นไงคุณ
อืม
หลังจากที่แบบคุณจี๊ด บอกให้เราไปทัวร์บ้านได้เต็มที่
อ่า
พอเราไปทัวร์มาจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหผมเอาจริงๆนะผมชอบมากนะ
ครับ เป็นไง อืม
และผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่แบบติดตามเราในทุก อี พี เนี่ย
ครับ
เวลาที่เราไปบ้านในแต่ละหลังเนี่ย
อืม
มันก็จะมีความพิเศษของบ้านแต่ละหลัง
อืม
อย่างบ้านหลังเนี้ย Grand Royal ศูนย์สอง
ครับ
มันก็จะเป็นอีกความพิเศษ
อืม
หนึ่งที่แบบจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วเป็นไงคุณ
เป็นไงคุณเห็นตั้งแต่หน้าบ้านใช่ไหม
เออ
มองเข้ามาจนถึงในบ้าน
อืม
ชั้นหนึ่งจะเห็นว่ามีแต่ห้องต่างๆที่ออกแบบได้เองแล้วก็ขึ้นไปชั้นสองเห็นห้องนอนสามห้องทีนี้เนี่ยในราคาทั้งหมดเนี่ยไม่เกินแปดล้านบาท
อืม ครับ หุ้ย
นะครับแล้วบอกว่าใช่กู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงป่ะ โอ้โห
เออใครที่กำลังหาของขวัญชิ้นใหม่ชิ้นใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ต้องบอกว่านี่ฮะ Trendy Home เราติดต่อเราได้ครับ
แล้วประเด็นก็คืออะไรไหมคุณ
ครับ
Trendy Home เนี่ยเขามีแบบบ้านให้เลือกหลายสไตล์มากนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
Modern
โอ้
Contemporary
อืม
Classic หรือจะเป็นแบบ Nordic ก็ได้
ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลย
ได้หมด
อ่า
แล้วแต่อยู่ที่คุณจะชอบเลยเอาล่ะคุณผู้ชม อี พี นี้เป็น อี พี เริ่มต้นของปี สองพันยี่สิบสาม
ใช่
โอ้โหก็เลยอยากจะเริ่มต้นไปกับ Trendy Home ของเรา
อ่า
อืม
และในปีนี้ครับถัดจากนี้ไปเราก็จะมี อี พี ต่อไปเรื่อยๆนะครับจาก
อืม
Trendy Home ยังไงฝากติดตามนะครับ Trendy Home ในเครือของ Landy Home ศูนย์รับสร้างบ้านอันดับหนึ่งนะครับ
เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามไว้นะครับ อี พี หน้าเราจะไปที่บ้านหลังไหนติดตามกันได้ครับกับรายการคู่หูคู่ซี้กูรูเรื่องบ้านสำหรับวันนี้ผมและพี่เบนซ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม